สวัสดีตอนเช้าวันพฤหัสบดีที่ 22 มกราคม 2569 ครับ เชิญชวนทุกท่านมาออกกำลังกายกันตอนเช้าครับ อันนี้ตี 4 กว่าๆ พาทุกท่านมาออกกำลังกายเล็กน้อยครับ ไป เราไม่ต้องอะไรมาก ออกกำลังกายกันนะครับ วิ่งออกกำลังกายกันครับ ตอนเช้าๆ ข้างหน้าเป็นถนนสวนผัก เสียงนกกระเหว่าร้องตอนเช้า วิ่งไปเรื่อยๆ ครับ เอาละครับ ผมก็วิ่งมาได้ระยะหนึ่งแล้วครับ พอสมควร เอาละครับ วิ่งมาได้ระยะหนึ่ง พอเหงื่อซึมๆ เชิญชวนทุกท่านมาวิ่งออกกำลังกายตอนเช้ากันครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง โชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ